สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกสำหรับวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 มาแลกกันครับว่าอากาศบ้านเราวันปื้อมั้งครับ ครับหรือบันทีพับแล้วนะครับข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังคงเห็นหลองมรสุมนะครับผ่านผ่านบริเวณฝั่งภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ลาวตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณของเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่าวตังเกียนะครับส่วนพายุเห็นแดงๆตรงนู้นนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับเพื่อมีแนวทางเคลื่อนตัวนะครับไปด้านทิศเหนือนะครับทางประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ส่งผลกระทบต่ออากาศบ้านเรานะครับแต่ถ้าใครเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับให้ตรวจสอบลักษณะอากาศก่อนเดินทางนะครับสำหรับนะครับฝนบ้านเรานะครับภาคใต้นะครับวันนี้เป็นอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางพัดปกคลุมอันดามันนะครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับ ครับมาแลมีกันบ้างนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเวลาสุดนะครับจะมีเมฆบางส่วนนะครับส่วนใหญ่อยู่ทาง อ่าวไทยนะครับตอนกลางแถวสมุยตรงนี้ครับ ครับมาแลฝนกันบ้างนะครับฝนนะครับจากเรดาร์ชุมพรนะครับเวลาล่าสุดเห็นฝนเล็กน้อยนะครับทางประเทศพม่านะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัว ไปด้านทิศตะวันออกนะครับ มาแลฝนเรดาร์สิงห์พากันบ้างครับเวลาล่าสุดจะเห็นกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยนะครับทางชายฝั่งจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ตรังนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกนะครับและกลุ่มนึงนะครับเป็นกลุ่มฝนทางอ่าวไทยนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกห่างฝั่งไปนะครับ มาแลอุณหภูมิกันบ้างนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 36.4 องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ที่ 23.5 องศาเซลเซียสอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ มาแลฝนกันบ้างครับฝนเช้านี้24ชั่วโมงภาคใต้ฝั่งออกนะครับตั้งแต่7โมงเช้าของเมื่อวานนี้จนถึง7โมงเช้าของวันนี้นะครับแต่พอกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายอยู่นะครับปริมาณฝนสูงสุดได้ที่34มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับมาแลข้อมูลกันแล้วนะครับมาแลพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกวันนี้กันบ้างครับวันนี้ยังคงมีฝนนะครับเป็นฝนบางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่เป็นบ่ายถึงค่ำนะครับอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะครับมาแลรายจังหวัดกันบ้างครับรายจังหวัดนะครับเพชรบุรีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและก็3จังหวัดนะครับอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ครับส่วนจังหวัดประจวบชุมพรนะครับอยู่ที่ 30% ของพื้นที่นะครับเนื่องจากลมมรสุมนะครับตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับยังคงพัดปกคลุมนะครับอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับและอุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียสครับยังไงในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้นะครับให้ระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงได้ครับ ครับมาแลลมกันบ้างนะครับลมในเล่วันนี้นะครับก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็เป็นลมอยู่ที่ 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลคลื่นประมาณ1เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองระวังนิดนึงครับคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรได้ครับ มาแลกการคาดหมายอากาศ7วันล่วงหน้านะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะครับตั้งแต่เพชรบุรีถึงสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ตลอดช่วงครับ มาแลอากาศคาดหมาย7วันล่วงหน้าของภาคใต้ฝั่งตอนล่างกันบ้างครับนครศรีธรรมราชลงมาจนถึง3จังหวัดนะครับอยู่ที่ 40% พื้นที่เหมือนกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับขอฝากนะครับช่องทางติดตาม YouTube นะครับข้องช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกกันครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้แก่กับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ข้าวจบข้าวพยากรณ์อากาศเป็นแค่นี้ครับพบกันใหม่ลาครับต่อเช้าครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน